มาจ้าทานข้าวกันจ้า หมูทอด ซอสพริก อีฉันน่ะกินหมูทอด ลูกกายแออลูกชายไปโรงเรียนจีนเลิกเที่ยง เดี๋ยวเที่ยงไปรับแกแล้วก็แกกินทอดไก่ แกกินไก่ทอด แกไม่ชอบกินหมูทอดแกชอบกินไก่ทอด อีฉันกินหมูทอดแล้วเดี๋ยวทอดไก่ให้แกกิน มาจ้ามาทานข้าวด้วยกัน ตอนนี้เวลาสิบโมงกว่า นี่มื้อที่สองแล้วนะคะ ดิฉันทานเป็นมื้อที่สองอะ <laughs> เฮ้ย ใส่ให้เปิดกระเทียมออก ลืมไปว่าถ่ายคลิปอยู่ เมื่อเช้ากินขนมขนมจีนถ้วยนึง ตอนนี้สิบโมงครึ่งกินอีกมื้อนึงอะ วันหนึ่งกินข้าวสิบแปดมื้อ ตอนที่ป่วยไออะหิวกินไม่ได้ เจ็บคอปวดหัวไปหมด ลุกแทบลุกไม่ได้ แต่พอเริ่มหายก็กลับมากินอร่อย วันหนึ่งกินข้าวสิบแปดมื้อ เหมือนเดิม วันนี้อากาศเย็น เมื่อเช้ามีหมอก แต่ตอนนี้แดดออกแล้วล่ะ แต่ฉันน่ะเป็นคนแบบ ไม่รู้สิขี้เย็นน่ะขี้หนาวอะ ลูกชายขี้ร้อน ลูกชายขี้ร้อนเนาะ เนี่ยขี้หนาว อากาศเย็นๆเนี่ยต้องใส่ถุงเท้าต้องใส่เสื้อแล้ว มันจะแกนสมอง หนังหมูเหนียว เนี่ย <coughs> อย่าไปซื้อหนังหมูกันนะ <coughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย